สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 4 มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของอาร์เน่ สล็อตในแถลงการก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะลงสนามแข่งวันพรุ่งนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งซึ่งข่าวดีมาก่อนเลยครับเมื่ออาร์เน่ สล็อตยืนยันก่อนเกมแดงเดือดว่าอิบราฮิมาโกนาเต้และก็คอนเนอร์แบรดลีย์สองกองหลังของทีมจะกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ในวันนี้หรือในความหมายก็คือเมื่อวานนี้วันศุกร์ที่ทีมซ้อมล่าสุดโดยทั้งคู่นะครับมีโอกาสจะกลับมามีชื่อในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีขึ้นอยู่กับสภาพความฟิตว่าจะผ่านหรือไม่ส่วนในรายของโจโกเมสที่เพิ่งเจ็บไปในเกมล่าสุดนั้นต้องพักยาวอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงซึ่งประเด็นนี้นะครับอาร์เน่ สล็อตก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับโจโกเมสแน่นอนว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่ดีในเกมนี้จากอาการบาดเจ็บเขาจะหายหน้าไปสักพักแหละ 2-3 เกมเป็นอย่างน้อยแต่ในรายของคอนเนอร์แบรดลีย์กับอิบราฮิมาโกนาเต้จะเริ่มซ้อมกับเราแล้วดังนั้นผมเองก็อยากจะรู้นะว่าสภาพร่างกายของพวกเขาจะฟิตได้แค่ไหนเนื่องจากว่าทั้งสองคนซ้อมหนักมากเพื่อกลับเข้ามาสู่ทีมแต่ขั้นตอนที่จะทำให้พวกเขามีส่วนร่วมนั่นก็คือพวกเขาจะซ้อมได้ดีแค่ไหนต่างหากแต่เอาเป็นว่าพวกเขาลงซ้อมแล้วและเดี๋ยวมารอดูกันส่วนที่เหลือลงซ้อมตามปกตินะทุกคนทำได้ดีและผมคิดว่าทุกคนมีความฟิตเต็มที่ด้วย ประเด็นต่อไปครับอาร์เน่ สล็อตได้พูดถึงกุนซือทีมคู่แข่งของเราอย่างรูเบน อาโมริมโดยสล็อตได้ยอมรับว่าเห็นใจกุนซือชาวโปรตุเกสครับที่ต้องเจอกับช่วงเวลาอันหนักหน่วงกับแมนยูไนเต็ดณเวลานี้แต่ตัวเขาเองนะก็จะไม่ประมาทเด็ดขาดเพราะว่าอาโมริมเองก็โชว์ฝีมือเห็นมาแล้วตอนสมัยคุมสปอร์ติ้งลิสบอนว่าเขาเองก็เป็นกุนซือที่เก่งมากคนหนึ่งเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะไม่เป็นใจเท่าไหร่ก่อนจะมีการยืนยันนะครับว่าเกมแดงเดือดนัดนี้เขาจะไม่พักนักเตะตัวหลักเด็ดขาดใส่เต็มแบบไม่ประมาทเลยครับซึ่งกับประเด็นนี้อาร์เน่ สล็อตก็ได้แสดงความเห็นว่า ผู้จัดการทีมทุกคนล้วนเห็นอกเห็นใจผู้จัดการทีมด้วยกันอยู่แล้วเราทุกคนทราบดีเลยนะว่างานนี้มันกดดันมากขนาดไหนแต่นี่คือสิ่งที่พวกเราชอบเหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วผมก็คิดว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเองก็มีขุมกำลังนักเตะที่ดีเลยล่ะดังนั้นท้ายสุดแล้วเขาจะเรียกฟอร์มเก่งของพวกเขาออกมาได้อย่างแน่นอนนี่คือเกมใหญ่แน่นอนว่าเราจะไม่พักนักเตะนะเราจะไม่มีแผนการพักนักเตะในเกมนี้อย่างเด็ดขาดสำหรับผมแล้วพวกเขามีนักเตะที่เก่งกว่าตารางคะแนนของลีกที่แสดงออกมาในตอนนี้เยอะมากมันต้องให้เวลารูเบน อาโมริมสักระยะในการนำฟอร์มนั้นออกมาจากลูกทีมแต่พวกเขาก็ดีกว่าอันดับบนตารางคะแนนที่แสดงออกมาเยอะจริงๆและผมก็คิดว่าอีกในไม่ช้าเขาก็จะดึงสิ่งเหล่านี้ออกมาจากนักเตะชุดปัจจุบันของเขาได้ซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราทันทีได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ประมาทเด็ดขาด ไปต่อกันที่ประเด็นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาตัวเก่งของทีมนะครับที่มีข่าวย้ายทีมไปยังเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนอย่างต่อเนื่องโดยที่ในแถลงข่าวก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดนั้นนักข่าวก็ยังคงรุมถามคำถามนี้กันไม่จบสิ้นแต่ทว่าคำตอบที่ได้จากอาร์เน่ สล็อตก็ยังคงเหมือนเดิมครับเขาไม่ได้บอกอะไรกับนักข่าวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะเลยเพียงแต่ว่าการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนและเขาก็หวังให้เทรนต์งัดฟอร์มเก่งออกมาช่วยทีมให้ได้เหมือนเดิมด้วยด้วยกับประเด็นนี้นะครับอาร์เน่ สล็อตก็ได้แสดงความเห็นว่า ผมเข้าใจคำถามที่คุณพยายามจะล่อซื้ออยู่นะและผมก็ทราบว่าทำไมพวกคุณถึงถามกันแบบนั้นแต่ก็น่าจะทราบคำตอบกันอยู่แล้วล่ะการพูดคุยที่ผมมีภายในทีมไม่มีวันหลุดออกมาจากปากของผมไม่แค่กับเทรนต์เท่านั้นแต่รวมถึงคนอื่นด้วยว่าคุยอะไรกับพวกเขาบ้างมันคือการหารือแบบที่เราทำกันกับคนอื่นมันคือเรื่องของผมกับเทรนต์ก็แค่นั้นแหละที่ผมบอกได้ก็คือเขาจะลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้และผมก็หวังให้เขาสร้างผลงานเหมือนกับที่แสดงเมื่อครึ่งปีหลังที่ผ่านมาเพราะทุกคนต่างก็เห็นว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากแค่ไหนรวมไปถึงคุณค่าของเขาที่มีต่อที่นี่ด้วยเขามีความเป็นผู้ชนะอยู่เต็มเปี่ยม ผมได้เห็นเทรนต์บนสนามซ้อมทุกๆวันเขาทุ่มใส่สุดตัวเขาเปี่ยมไปด้วยความทุ่มเทที่มีให้กับเราและสิ่งที่แน่นอนในตอนนี้ก็คือเขาจะได้ลงเล่นวันอาทิตย์นี้ 100% เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโมซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของทีมนะครับที่ฟอร์มเด็ดดวงซะเหลือเกินซีซั่นนี้จนหลายคนก็เชียร์ให้เจ้าตัวนะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้หากว่ายังรักษาผลงานต่อไปได้โดยที่ตัวของซาลาห์เองนั้นก็มองข้ามมันไปนะครับแต่เขาเนี่ยอยากจะพาทัพหงส์แดงของเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าแถมเขาก็ยังยอมรับว่าอยากจะได้มันมากกว่าถ้วยใหญ่อย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซะด้วยนอกจากนี้ครับบังโมก็ยังได้พูดถึงอาร์เนส สล็อตที่เข้ามาสานต่องานจากเจอร์เก้นคล็อปว่าเป็นกุนซือที่เก่งมากๆโดยเฉพาะด้านแท็กติกจนเขารู้สึกยอมรับกุนซือชาวดัชรายนี้เป็นอย่างมากเลยครับด้วยกับเรื่องราวดังกล่าวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง TNT Sport ว่า ก่อนที่ผมจะได้ร่วมงานกับอาร์เนส สล็อตผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาจะเก่งได้ขนาดนี้แต่พอเราได้เริ่มงานด้วยกันผมก็ไม่แปลกใจเลยเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเขาให้ความสำคัญกับทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาเป็นโค้ชที่ไม่เคยมีอีโก้ถึงแม้ว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดก็ตามและที่สำคัญเขาเก่งมากๆเรื่องกลยุทธ์ในด้านแท็กติกนี่แหละส่วนเรื่องการคว้าบัลลงดอร์เอาตามตรงนะก่อนหน้านี้ผมยอมรับว่าผมคิดว่าผมอยากจะได้มันจริงๆแต่ตอนนี้ผมไม่คิดถึงเรื่องนั้นแล้วผมแค่ต้องการพาทีมชนะและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมต้องการมันมากกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกซะอีกในปีนี้ผมต้องการมันจริงๆนะซึ่งในฐานะทีมของเราแล้วทุกคนนะต้องการมันมากๆเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอาริซอนเบเกอร์นายด่านตัวเก่งชาวบราซิลของทีมครับที่ล่าสุดเจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่พูดชื่นชมการได้ร่วมงานกับอาร์เน่ สล็อตซึ่งทางอาริซอนนะครับได้ชมวิธีการเล่นของกุนซือชาวดัชที่เน้นการต่อบอลด้วยเท้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการเน้นการครองบอลมากขึ้นซึ่งก็ทำให้เขานั้นมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูก็ตามด้วยกับเรื่องนี้ครับอาริซอนเบเกอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าถ้าพูดถึงตัวเองมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ว่าอาร์เน่ สล็อตมีวิธีการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สไตล์การเล่นของเขาที่ต้องการครองบอลมากขึ้น และอาจต้องการจ่ายบอลสั้นๆ จากผู้รักษาประตูมากขึ้นด้วย การได้มีส่วนร่วมกับการครองบอลมากขึ้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามกดดันคุณสูง เขามีทางเลือกที่ดีมากมายนะ และผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความแตกต่างมากนัก แต่เป็นการพูดถึงสิ่งดีๆที่อาร์เน่ สล็อตนำมาให้กับทีม และก็วิธีการทำงานของเขาเช่นกัน เพื่อปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นในทุกๆวันในแง่ของสิ่งที่เราทำในอดีต รวมไปถึงสิ่งที่เราทำในเกมล่าสุดเช่นกัน เขาไม่เพียงแต่พอใจจากการชนะเกมเท่านั้น เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ เขาต้องการจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งทั้งในเกมรับและก็เกมรุกด้วย เขาอยากจะให้เราสร้างโอกาสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ปล่อยโอกาสนั้นให้กับฝ่ายตรงข้ามมากนัก เขามีความเชื่อของตัวเอง และเขากำลังถ่ายทอดความเชื่อเหล่านี้ไปยังทีม และคุณก็จะเห็นว่าตอนนี้นักเตะทำผลงานได้ดี และรวมถึงทำผลงานได้ตามที่เขาต้องการด้วย เรามาปิดท้ายกันที่รายงานของทางกิเยมบาลาเก้กูรูฟุตบอลชื่อดังของสเปนนะครับ ที่ได้เขียนคอลัมน์ผ่านทาง BBC Sport สื่อดังของอังกฤษกับเรื่องราวของมาร์ตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวเก่งวัย 25 ปีจากสโมสรเรอัลโซเซดัดที่ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าเจ้าตัวพร้อมแล้วที่จะออกจากบ้านเกิดเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆ แต่ทว่าสำหรับลิเวอร์พูลเราแล้ว ถึงแม้ว่าจะยอมรับว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และก็ตรงตามสเปคที่ลิเวอร์พูลเราต้องการ แต่ทว่าทัพหงแดงของเรานั้นก็ไม่น่าจะกลับไปหาเขาอีกแล้วครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวได้ปฏิเสธโอกาสที่ลิเวอร์พูลมอบให้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา จนพวกเขาสามารถปลุกปั้นแรนกราเฟนแบร์กขึ้นมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ และกับโอกาสย้ายทีมของมาร์ตินซูบิเมนดี้ณตอนนี้จากความเห็นของทางกิเยมบาลาเก้นะครับ ก็น่าจะเป็น 2 ทีมจากแมนเชสเตอร์ก็ได้แก่แมนซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็น่าจะต้องแย่งลายเซ็นกันเองแหละครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ 4 มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ